เอาละค่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะคะ
ได้เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า หนีคุกหนีคุกใคร
และวันนี้ก็มาอยู่กับ Pow and Mister พี
รายงานตัวแล้วสวัสดี บอยครับ
พี by Freedom Club กันอีกเช่นเคยใน Among Us ซึ่งวันนี้นะเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เด็ก คนนั้นคือใคร ดูว่า
ตามความเรียกร้องอย่างสมใจมากเลยนะคะ
นี่ฮะเข้าตามที่ออฟโต้ออฟออฟเขาชี้
นะคะ
เข้ามาที่นี่ฮะแล้วก็กดเข้าห้องโค้ดเข้ามานี่
พี่คะ รอหนูด้วย
นี่แถวแล้วครับเดี๋ยว
รอหนูด้วย มาแล้วเดี๋ยวกำลังจะมา
ดูทุกคนนะฮะผม ออฟผมสอง ผม ผมสองสามครับผมไปเลยฮะหกคนนะฮะออฟออฟจะได้เป็นคนร้ายหรือ
อ้าว พี่ พี่ไม่รอหนูเลย เดี๋ยวหนูขอพิมพ์ เอ่อวันนี้นะคะ เดี๋ยวขอเปิดเซิร์ฟเอเชียแป๊บ มีคนล้างข้อมูล
ผมนะ
Among Us อ่ะ แล้วก็มันเปลี่ยนชื่อเป็นแบบนั้นเลยอ่ะ เอาแล้วทำไมเดียวพีอีกตัวไม่มีอ่ะ โอเค โอเค
ยิงตัวเองไปแล้วนะฮะโตโน่
ซึ่งวันนี้นะคะ พวกเราก็มาเข้าสู่กับเกม
โตโน่ยิงหัว
Among Us ของเรานะคะ มาดูว่าใครที่กันแน่ที่เป็น impostor ของเรานะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราก็ เพื่อนๆทุกคนตอนนี้นะเราไม่เคยเห็นหน้าเพื่อนๆที่ไหนมาก่อนนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญมากเลยนะคะ ที่ เพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็มีความสุขกันตลอดไปนะ แต่ว่าที่จริงทำไมถึงต้อง ล้างข้อมูล Among Us ด้วยเนาะ นั่นแหละลืม วันนี้นะพวกเราก็จะมาล่าท้าพิสูจน์ใน Among Us ซ่อนแอบเดอะซีรีส์กันเลยนะคะ มาเลย มาเลย มาอยู่
โอเคแต่ห้าสิบคนสี่ตัวพอโอ้ยสี่ตัวก็ได้ตาย อาร์เมอร์ด้วยได้ไหมครับพี่ได้ครับวาจิเดี๋ยวตาหน้านะวาจิเข้ามาครับ นะครับ ตอนนี้ผมเป็นเจ้าของห้องแล้วนะครับสวัสดีผมชื่อโตโน่ครับผม ดูหน้าผมไว้นะครับเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่
อ่ะค่ะ ตอนนี้ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเรา
สวัสดีทุกคนครับผมเป็นคนคอสั้นนะครับ
กันนี้นะคะ โอ้โอ้ยเฮ้ย สีม่วงฉันไหนไปไหนอะเอาสีม่วงมาให้ฉันเออ
เดี๋ยวผมจะทำคอยาวให้ดู
เอาสีม่วงของฉันคืนมา
รหัสอะไร
มีคนแอบแฝงล้าง Among Us อยู่
รหัสอยู่ใน General นะฮะ
ใครก็ได้เอาสีม่วงของหนูคืนมา เอาสีม่วงของหนูคืนมา เอาสีม่วงของหนูคืนมา
อย่าแย่งกัน น้องอลิสอยู่ไหนอะน้องอลิสสีน้ำตาลใช่ไหม
ฉัน
อ่า
ฉันรู้นะว่าเธอขโมยสีม่วงของฉัน
เฮ้ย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 เราไปทำการ
ใครเอาสีม่วงของหนูไปคนนั้นจะโดนฆ่าตกร
มาแล้ววาจิมาแล้วสวัสดียินดีต้อนรับวาจินะฮะ
ถ้าฉันเป็นฆาตกรนะ วันนี้นะคะก็ สื่อสารไปก่อนนะ
บอดี้การ์ดคือใครเขาแอบมิสเตอร์พีพี ไอนาฮีนะฮะไอนาฮีมาแล้วฮะแล้วก็มีเลิฟมีส สกอตด้วย
เอาสีม่วงหนูมา
เมื่อกี้มีคนไอหน้า
อ่าสีม่วงมาได้แล้ว <laughs> อย่าขโมยสีม่วง
ไอนาฮีไอนาฮี เขาน่าจะเป็นคนอินเดีย
อย่าขโมยสีม่วงของฉัน
เขาน่าจะเป็นคนอินเดีย
กลัว
<laughs>
อย่าขโมยสีม่วงของฉัน เพราะว่าสีม่วงเป็นสีโปรดของฉัน
เอาไปแล้วนี่น้องเผาสีม่วงอยู่เนี้ย <laughs> พี่สวัสดีเนมเชิญนะครับว่าไงเอ่ย เหลืออีกสองคนมีมีไหมถ้าไม่มีคนเราจะไปแล้วนะ อ๋อเออน้องเฟิร์นยังไม่เข้านี่หว่า
เลยค่ะทุกคนเร็วๆนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นศึกสงครามที่ดีที่สุดในอาณาจักรวันนี้
รหัส
นะคะ
E L S B F ครับ Z E L S B F โตโน่ก็ยังไม่เข้าใช่ไหม
รับรอง ว่าตอนนี้ ทุกคนจะต้องหนาวสั่นดึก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 อย่างแน่นอนค่ะทุกคน
H R Z E L S B F ธรรมดาฮะตอนนี้ธรรมดาอยู่ ขอบคุณลำพาลำไยมะเขือนะฮะช่วยกดติดตามนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์ด้วยน้องเผาช่วยกดไลค์ขอบคุณมากครับแล้วก็พี่คำโตช่วยกดติดตามนะครับขอบคุณมากจ้า ใครมีหน้าหนูอยู่
ตอนนี้นะคะ การแข่งขันของวันนี้ที่บอกว่า พี่ซ่อนแอบโดยธรรมดา ธรรมดาหรือซ่อนแอบ
น้องเฟิร์นมาแล้วสิบสองคนแล้วนะใคร
พี่ธรรมดาหรือซ่อนแอบ
ธรรมดาอยู่ธรรมดาอยู่ธรรมดาอยู่
โอเคโอเคธรรมดาอยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้ยังเป็นโหมดธรรมดาอยู่แล้วก็จะมาโหมดซ่อนแอบกันเลยนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาดูว่าใครเป็น impostor นะคะ รอบนี้ฉันเป็น crewmate อีกแล้ว ตอนนี้เนี่ยขอปิดไฟแป๊บเพื่อป้องกันนะคะ
ใครอะใครคือลำธารลำไยอะน้องเนสเหรอคุณดาวนะฮะ
ตอนนี้รอบนี้เป็น crewmate นะคะ
ดวงสิบสตาร์จากน้องเนสนะน่าจะใช่นะน่าจะน่าจะน่าจะเป็นน้องเนสนะ
รอบนี้นี่คือวุ่นวายมากมากเลยนะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็จะเจอกับสิ่งมหัศจรรย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ เราไปทำ task ก่อนดีกว่านะคะอ่า task ของนี่ทุกคน ยิงไปยิงไป คนคนอ่ายิงไปค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ task ของเราก็ ไม่น่าเริ่มอะไรเลยนะคะทุกคน อ่ะอ่ะเหลือยี่สิบโอเค เสร็จละ มาเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะพี่ปาก็อยู่กับเลิฟแล้วก็ใครไม่รู้สีเหลืองสีเหลืองนะน่าจะเป็นมิสเตอร์พีนะทุกคน อ่าใช่แล้วมิสเตอร์พีนะคะทำ task ก่อนนะคะทุกคน ถ้าไม่ทำ task นะคะ ไม่งั้นแล้วก็เรามีสิทธิ์โอกาสเจอ impostor ได้ง่ายอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนและอย่าไปยุ่งกับ impostor นะคะ ไม่งั้นแล้วก็ impostor จะเป็นผู้ชนะนะคะ เราจะต้องทำ task ให้สำเร็จนะคะ กินข้าวกับเดี๋ยวนะ กินข้าวกับเอ่อ แล้วแต่พ่อนั่นแหละพ่อ หนูไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินอะไรอ่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปทำ task เอ้า ตอนนี้เจอศพพี่พีแล้วค่ะทุกคน
เออเออ
เฮ้ย ศพพี่พีอยู่ที่ไหนเหรอ ใครรู้บ้าง
ตามน้องไปดีกว่า
ใครรู้บ้างว่าศพพี่พีอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนใครรู้บ้าง
กลัว self-report มากกลัว self-report
เอาหัวผมหายครับทุกคนหัวหายทำไงดีครับหัวผมหาย <laughs> หัวผมหาย
ถ้าไม่รู้ก็ skip โหวตเลยค่ะทุกคน skip โหวต
อ้าวหนูเผลอไปกดโหวต
skip โหวตค่ะทุกคน skip โหวต
กดไลค์ให้แล้วขอบคุณ
ตอนนี้
หนู
มากครับเน
ยังไม่รู้ว่าใครเป็น
หนูจะมั่ว
ชา
impostor นะคะทุกคน
หนูจะมั่วค่ะหนูจะโหวตสีนั้นมั่วหนูมั่วเท่านั้น
เอาละค่ะตอนนี้นะคะยังไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็น impostor นะคะฆ่าศพพี่พีตอนแรกเลยอืมบังอาจฆ่าพี่พีใช่ไหมได้เดี๋ยวบอกฝากไว้ก่อนเถอะ ถ้าฉันเป็นฆาตกรเมื่อไหร่นะเดี๋ยวฉันจะฆ่าคนแรกเลย เล่นหนักหนามากเลยนะคะทุกคนเกมนี้ Among Us อืม โอเคตอนนี้นะคะ โอ้โหติดกับดักทุกทีเอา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 จะไงดี คนอ่าตอนนี้เราก็ไปเจอห้องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นห้องที่รวบรวมเก็บเก็บพวกของต่างๆไม่ว่าจะเป็นอัญมณีนะคะ นี่อัญมณีนะคะแล้วก็พวกพวกใบบัวใบไม้แล้วก็เนื้อซักกระดูกซักอะไรนะคะอ่าเราทำเคสเสร็จแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเราเนี่ยจะมารู้ความจริงว่าใครเป็น impostor นะคะทุกคน โอ้ยสีขาวนี่เป็น impostor ชัวร์ๆแน่ทุกคนตามหนูมาติดๆเลยนะคะทุกคน อ่าและตามด้วยเพื่อนๆอีกสองคนนะคะโอ้โห แล้วก็สีชมพูอีกตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนั่นก็คือสีที่บอกว่าอารามชาม มากนะคะ อ่ะเจอศพแล้วทุกคนเจอศพ ทุกคน
น่าจะมีคนลงท่อหนีไปนะ
ทุกคนเราเจอศพสีสีขาวอยู่ใกล้ๆทางสามแยกใกล้ๆอยู่ห้อง cafeteria น่ะ
cafeteria ไม่ใช่ cafeteria ค่ะ
คาเฟทีเรีย
โอ้โห ขอไปด้วยค่ะ
Back in Baltimore
หนูว่าจะเป็นสีดำเฮ้ยเมื่อกี้หนูเห็นสีอะไรไม่รู้ตามหนูติดๆมา สีสีดำหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ สีดำ
ไม่เอาหนูแค่อยากมีเพื่อนเดินทางแค่นั้นเองอ่ะหนูแค่เหงาอ่ะ
หนูส่งหนูส่งไปที่ไหนน้องเฟิร์น
เข้าใจไหมหนูไม่มีเพื่อนไปด้วยคนหวาดระแวงอ่ะ
น้องเฟิร์นหนูส่งไปที่ไหนอ่ะ
ทุกคนคะช่วยกันอ่าทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวโหวตสีดำก่อนเนาะเพราะว่า เพราะว่าเราสงสัยมากเลยนะคะว่าสีดำน่ะ
ดูส่งตัวพี่ อยู่ตรงไหนวะ
เป็นแบบนี้ใช่ไหม
ดูไม่เป็นอ่ะดูไม่เป็นอ่ะดูไง
โหวตสีดำก่อนนะคะ
เพลงอะไร
มาดูว่าสีดำเป็น impostor หรือไม่
โค้เธอเหรอ
สีสีดำเป็น impostor หรือไม่
อ๋อ เธอเหรอ
สีดำเป็น impostor ค่ะทุกคน โอ้โห เห็นไหมล่ะ ว่าแล้วว่าหนูเป็นคนที่ฉลาดที่สุดไงทุกคน <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะไปทำ task ต่อนะคะ แล้วก็จะไปสืบค้นหาว่า ตอนนี้เรามี impostor อีกสองตัวนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเหลือ impostor แค่หนึ่งตัวเท่านั้นนะคะ ฉันรู้ว่าสีแดงเป็น impostor ชัวร์เพราะว่าสีแดงเนี่ยแอบเนียนอยู่นะคะ ทุกคน สงสัยมากเลยอะ เราอยากรู้ว่าใครเป็นคนที่ฆ่าพี่พีนะคะ คนนั้นจะต้องเจอสิ่งนี้ทุกคน เราจะไม่โหวตนะคะทุกคน เราไว้โหวตทีหลังนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะต้องกลับไปดูว่า ศพ ที่เหลือนั้นอยู่ที่ไหนนะคะอ่าตอนนี้เราก็เจอคนนี้อีกคนหนึ่งนะคะ อ่าทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะตามหาพวก impostor นะคะ ที่ฆ่าเอ่อพี่ๆไปนะคะ แล้วก็ฆ่าคนอื่นในว่าล้างคนทรยศนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ อ่า เราเจอน้องน้องสีชมพูนะคะกำลังทำ task ทำ task อยู่ อ่าแล้วก็เจอสีฟ้าอยู่ห้อง cafeteria นะคะ อ่ะสีฟ้ากดโหวตอีกแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะหนูหนูหนูน่ารักไหมคะหนูใครก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ชื่อ ขออภัยนะเพื่อนแกล้งนะเพื่อนแกล้ง
พี่พี่พี่กดกลุ่มเพื่ออะไรกันแน่ บอกมาพี่สงสัยอะไรบ้าง
คือถ้าใครจะโหวตก็ต้องสีแดงชัวร์แบบนี้เข้าใจ
สีแดงนั่นแหละสีแดงนั่นแหละ
บอดี้การ์ดคือใครอ่ะ
ฉันรู้ว่าสีแดงเนี่ยซ่อนอย่างเนียนแอบอย่างเนียนทุกคนโหวตสีแดงโหวตสีแดง
บอดี้การ์ดคือออฟออฟเหรอ
โหวตสีแดงทุกคน
เพราะว่า
อย่างเนียน
อ่ะ
เนียนมากทุกคนโคตรเนียน
บอกอย่างเดียว สีน้ำเงินปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
บอกเลยว่าเนียนมากพี่พี
น้ำเงินปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกแค่นั้นแหละ
โหวตสีแดงเลยทุกคนช่วยกันโหวตสีแดงด้วย
สีแดงสีแดงใช่เปล่าสีแดง
สีแดงเป็น impostor หรือไม่ เป็น impostor หรือเปล่า โอ้โห ไม่ได้เป็น impostor นะคะทุกคน
อ้าวสีแดงไม่ใช่
มา ตอนนี้เหลืออีกกี่คนเนี่ยเหลืออีกสองคนนะคะทุกคนเหลืออีกสามคน แล้วก็อีกหนูอีกคนหนึ่งนะคะ หนูว่า สีชมพูสงสัยมากทุกคน สีชมพูไม่น่าจะเป็น impostor นะคะ แล้วถ้าไม่ใช่ impostor เนี่ยน่าจะเป็นสีน้ำตาล สีน้ำตาลไม่ใช่ไม่เป็นนะคะ ทุกคน สีน้ำตาลบริสุทธิ์แล้ว สีชมพูเนี่ยบริสุทธิ์อยู่แล้วว่าว่าสีชมพูเนี่ยทำ task อยู่นะคะ สีฟ้า สีฟ้าว่า เนียนหรือเปล่า ทุกคน สีชมพูมั้ง หนูว่าน่าจะเป็น โอ้เอ้าสีฟ้าเหรอโอ้โหโอ้มีคนมีคนมีคนทำออกซิเจนค่ะทุกคนไปทุกคนไปใกล้ออกซิเจนก่อนตอนนี้เหลือสี่คนนะคะทุกคนมาดูกันว่าใครจะเป็นระหว่าง crewmate กับ impostor ใครจะเป็นผู้ชนะนะคะ มาแล้วนะคะ ยี่สิบแปด ตอนนี้นะคะเอ๊ะโอ้โหตอนนี้นี่ยิ่งไกลกว่าเดิมอีกนะคะทุกคน เอ้าไปผิดทางโอ้โห เหนื่อย โอเคค่ะตอนนี้เขาแก้สมการแล้วยังไม่รู้นะคะตอนนี้เลยอีกอ่าเรียบร้อย ตอนนี้นะคะเพื่อนๆอีกสองคนเนี่ยกำลังตามติดนะ ตามติดเพื่อนๆไปนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าสีน้ำตาลกับสีชมพูใครเป็นกันแน่ที่เป็น impostor นะคะ ไม่อยากกล้าโหวต เอาไว้โหวตดีกว่าเก็บไว้โหวตทีหลังนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูกล้องวงจรปิดกันเลยนะคะว่าใครเป็น impostor นะทุกคน กล้องวงจรปิดอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนั่นแหละ โอ้โหไอ้นี่โอ้โหคนนี้น่าจะเป็น impostor ล้วนๆแน่ อือหือดื้อเติบอืมมืดเติบ เอาแล้วมีกล้องวงจรปิดไหมเนี่ยทุกคนช่วยกันหากล้องวงจรปิดเลยนะคะทุกคนเราจะไปส่องดูว่าใครเป็น impostor ห้อง cafeteria มั้งทุกคน อ่าคุณดู อ่าสีฟ้าสีฟ้าตอนนี้นะคะเอ้าสีฟ้าวนกลับเหมือนเดิมค่ะสีฟ้าวนกลับเหมือนเดิมแสดงว่าสีฟ้าเป็นชัวร์สีฟ้าเป็นชัวร์โอ้โหสีฟ้าเป็นชัวร์ทุกคน แล้ว task ที่เหลือเนี่ย ใครไม่ได้ทำเนี่ย โอ้ดูกันตอนนี้มีใครสมุทเทไม่รู้นะคะสมุทฐานไม่รู้ โอ้โหแปดหนึ่ง หนึ่ง สองโอ้เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะคะทุกคน แอด ดูสิ อ่าเราจะตรวจสอบดีๆนะคะทุกคน เอ้า เรารู้ว่าใครเป็น impostor นะทุกคน อ่า impostor มันเยอะเกิน อย่ามโนเยอะ ทุกคนมีคนแอบแฝงเป็นฆาตกร
พี่สาว พี่สาวใส่
โอ้โห
ใครอะปากใหญ่
ออกเลยทุกคนออกจากเกมนั่นแหละทุกคนอ่ะทุกคนคะ
ลุงบีไม่หลอกคนตามหาหนูด้วยแหละ
ถึงเวลาหมวดซ่อนแอบแล้วยังไม่รู้นะ
เราจะทำการเดินวนหาแม่มดนะคะ
ใครใครใคร
กดเริ่มเลยค่ะ
กดแล้วเหรอเหลือสามคนเหลือเจ็ดคนเองรอก่อนรอก่อน Please not leave น้องโบนัส
อยากเห็นพี่มิส
เออตอนนี้ทุกคน
เราอยากเห็น
เนี่ยทุกคนนี่มีแต่เป็นคนการนะคะนี่พูดเลยว่าวันนี้เป็นสีเหลืองอร่ามที่บอกว่าเป็นสีตรีม
อยากให้พี่มิสเตอร์พีพีไหมอาจจะมา stream Identity V
เป็นสี เป็นสีประจำสัญลักษณ์ของโลโก้ฟรีดอมขาดเลยนะทุกคนเนี่ยดูสิทุกคน
ลอง stream ไอเดนดูก็ได้นะคะพี่
สวยมากเลยนะ
ใครออกหนูไม่ได้ออกโบนัส ไว้ไว้พี่อารมณ์มีมีอารมณ์กับไอเดียแล้วเดี๋ยวพี่อาจจะเล่นนะ
รอเป็นสิบปีก็ไม่มีหรอกค่ะ
ทำไมทำไมน่ารักออก
ทั่วโลกพี่มาทั่วโลก
ใครเปิดน่ะ
จำไม่ได้แต่ละคน
มืดหมดเลย
ตกใจจริงๆนะหน้าขาวเห็นแต่แว่น
พร้อมพร้อมทุกคนพร้อม
สวัสดีครับผมชื่อโตโน่นะฮะ เหลืออีกหนึ่งคนครับเหลืออีกหนึ่งคนเข้ามาเลยเปลี่ยนเจ้าของช่องเป็นน้องหน้าขาวแล้ว
พร้อม เอ้าจูบีเหรอ
จูบี้หรืออะไรอ่ะอ่านว่าอะไรอ่ะ
จุ๊บแจงหรือเปล่าจุ๊บแจงหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ก็โบลี่น้อง
จุ๊บแจง Channel หรือเปล่าไม่รู้นะคะทุกคน
พี่โบลี่อย่างนี้พี่โบลี่อย่างนี้เลย
เอาละค่ะตอนนี้เป็นหมวด เอาละค่ะตอนนี้เป็น crewmate เหมือนเดิมนะคะ มาดูกันว่าใครนะคะ อ่าตอนนี้ยังไม่ใช่หมวดซ่อนแอบนะคะทุกคนอ่าตอนนี้เป็นหมวดซ่อนแอบจริงๆเปล่าไม่รู้นะคะ เอา โอเคตอนนี้นะคะเรากำลังจะแก้สมอถาดแป๊บนะคะเจ็ด หนึ่ง เออไม่ใช่ เอาศพสีแดงตายอีกแล้วทุกคน
สีแดงไม่เคยดูเหรอ
โบนัสน้องโบนัสฆ่าทำไม น้องโบนัส
มิสเตอร์พีพี
น้องโบนัส โบนัสฆ่าต่อหน้าพี่เลย
มิสเตอร์พีพี warp ได้อ่ะมิสเตอร์พีพี warp ได้อ่ะ
น้องโบนัสฆ่าต่อหน้าพี่เลย
มิสเตอร์พีพี warp ได้อ่ะมิสเตอร์พีพี warp ได้
พี่เล่นเรื่องสี่เดี๋ยวเต้นออก
เอาจริงดิใครกันแน่ระหว่างมิสเตอร์พีพีกับคนนั้นน่ะ
ได้เลย คนหกสิบ
พี่ใช่ไหม
ใครเป็นใครเป็น
บอกไม่ได้
ใครเป็น impostor
มิสเตอร์พีพียับ warp อะ warp ฆ่าคนอะ warp ฆ่าคนอะ
จริงเหรอ เฮ้ย
ไม่ใช่ทุกคนรวมหัวกันโหวตเรานะ
ลาก่อนนะมิสเตอร์พีพี ฉันจะลืมนายไปตลอดกาล
โอ้โหได้สิมีมาโหวตพี่นะ
ฉันจะไม่ลืมพวกเธอตลอดกาลนะรู้ไหม
เดี๋ยวคนมาดูทำไมหน้าดูเด็กแต่เสียงมันผู้ใหญ่
อ้าพี่พีเป็น impostor หรือเปล่า
คนคนหน้าเด็กครับคนหน้าเด็ก
โอ้โหเป็นทุกคน
คนหน้าเด็กจัง
ขออนุญาตปิดไมค์แป๊บ
สงสัย impostor
มิสเตอร์พีพีเป็นทุกคน เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ทุกคน อยากจะร้องไห้อะทุกคน <laughs> มิสเตอร์พีพีเป็นทุกคน ดีนะที่พวกเขาคัดคัดคัดเรียนมากเลยทุกคน โอ้โห ดีนะที่ไม่ฆ่าหนูอะ อ่ะละค่ะ ตอนนี้นะคะ พวกเราก็เหลือ impostor แค่หนึ่งตัวนะคะ มิสเตอร์พีพีแล้วกับใครก็ไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าเราจะศพที่ไหน เราจะได้รู้กันว่าสีอะไรที่เป็น impostor นะคะทุกคน ตอนนี้สิบเก้านาทีนะคะ การอัดวิดีโอของหนูเหลืออีกสิบเหลืออีกหนึ่งนาทีเหลืออีกเอาประมาณยี่สิบห้านาทีก็พอแล้วนะทุกคน เราก็จะไปลบอะไรออกกันนะคะ เพราะว่า อาจเยอะนะ เดี๋ยวพื้นที่ไม่เพียงพอสำหรับการทำวิดีโอคลิปต่อไปนะ เหลือ Dragon Dog แล้วก็โทนิเคิลนะคะ แล้วก็อีก เอ่อ แล้วก็มาวาดรูปกันเถอะนะคะ เหลืออีกสาม โคเวอร์เพนก็ครบไปละ พอบอกว่าเอาไปฝาปลานี่แหละก็ บอลลูนไปเลยนะคะผลปรากฏว่า เฮ้ย สีขาวตายอีกแล้วโห เนียนจัง
ร้องยังไงอ่ะ มีดนตรีออกมาด้วย
<laughs>
เป็นนะ
เออบีมีใครเจอศพสีขาวไหมคะ บอกด้วยค่ะ ใครเป็นคน report บอกว่าเจอศพที่ไหนนะคะ
โอ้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 น้อง เสียงดังเข้าเอง
เจอศพที่ไหนคะ
ว่าไงครับออฟแคท ออฟแคทออฟแคทสีส้ม
ใช่ไหมคะ
ว่า
เมื่อกี้มันเขียนว่า Pow and Mister พี พี เหรอ ไม่ได้เป็นค่ะ ฉันเพิ่งกำลังจะไป วิเคราะห์บอลลูนแล้วจากนั้นน่ะหนูก็ จะไปแล้วเจอมีคนกด report สีขาวแล้วก็เห็นสีขาวตาย
เล่นด้วยครับสวัสดีน้องสรัญญาครับ
ไม่เป็นค่ะ หนูไม่ได้เป็นค่ะ หนูไม่ได้เป็นค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเข้าห้องมาเลยนะ
ผมพูดเสีย
ทุก
คุณครูสอนเตี้ย
หนูสขอ skip โหวตนะคะทุกคน
สีม่วงทุกคนสีม่วง
สีม่วงไม่ได้สี
พูดว่าอะไรอ่ะ
โอ้โห เก่งจริงๆทุกคน โอ้โห วันนี้นะคะการเป็นฆาตกรหรือว่าการที่เราเนี่ยเป็นนักเป็นนักสืบนะคะ
เอาตายหมดเลยเหรอ
ทุกคนง่ายง่ายเองทุกคน โอ้โหโคตรสุดยอดไปเลยนะคะเอาละค่ะ
เหลือหนึ่งคนนะฮะใน YouTube ครับกดเข้ามาได้เลยนะใน YouTube เราเจอครบนะ
ก็เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายแล้วก็ช่วยกันอย่าลืมกดไลค์
ที่มาแล้วก็เข้า
กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ